การอ่านออกเสียงร้อยแก้ว ความหมายพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ความหมายของคำว่าอ่าน หมายถึงว่าตามตัวหนังสือ ความสำคัญของการอ่าน ได้รับสาระความรู้ต่างๆ ฝึกกระบวนการคิด ได้สร้างจินตนาการ ประเภทของการอ่านนะคะ หนึ่ง การอ่านในใจ การอ่านในใจเนี่ยเป็นการอ่านเพื่อทำความเข้าใจสัญลักษณ์ ที่มีผู้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร รูปภาพและเครื่องหมายต่างๆ อันที่สองนะคะ การอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงก็คือเป็นการเปล่งเสียงตามตัวอักษร และสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจความหมาย ซึ่งอาจมีจุดมุ่งหมายต่างกัน เช่น อ่านเพื่อความเพลิดเพลิน อ่านเพื่อเราให้เกิดอารมณ์ ความรู้สึกสะเทือนใจ อ่านเพื่อจุดมุ่งหมายเฉพาะ อ่านเพื่อความรู้ อ่านเพื่อถ่ายทอดข้อมูลข่าวสาร องค์ประกอบพื้นฐานนะคะในการฝึกอ่านออกเสียง อันแรกเลยฝึกใช้สายตา ก็คือเวลาเราจะอ่านนะคะ ให้ใช้สายตากวาดตามข้อความแต่ละช่วง จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง จากคำต้นวรรคไปยังคำท้ายวรรคเพื่อรับทราบข้อมูลที่จะอ่านอย่างมีสมาธิ อันที่สองนะคะ ฝึกใช้เสียง เสียงต้องชัดเจน แจ่มใส ไพเราะ มีน้ำหนัก ดังพอประมาณนะคะ ให้ได้ยินทั่วถึงกัน ใช้เสียงหนักเบาเพื่อเน้นความสำคัญของข้อความ ให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง อันที่สามนะคะ เราต้องฝึกการใช้อารมณ์ ควรจะศึกษาบทอ่านล่วงหน้านะคะ ให้เข้าใจเพื่อฝึกอ่านสอดแทรกอารมณ์ให้เหมาะกับเนื้อเรื่องและเจตนาของผู้เขียน มาดูความหมายของร้อยแก้วค่ะ ร้อยแก้วหมายถึงถ้อยคำที่พูดและเขียนเพื่อสื่อสารกันอยู่เป็นปกติในชีวิตประจำวัน ถูกต้องตามแบบแผนหรือไวยากรณ์ทำให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเข้าใจได้ การอ่านออกเสียงร้อยแก้ว หมายถึงการอ่านออกเสียงงานเขียนประเภทความเรียง โดยการเปล่งเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธี น้ำเสียง จังหวะเสียงให้เป็นปกติ เหมือนกับการพูด เหมาะสมกับเรื่องที่อ่าน เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ไปสู่ฟัง ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ร่วมคล้อยตามไปกับเรื่อง เรามาดูหลักการอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะ หนึ่ง อ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธี อ่านอย่างไรนะคะ ก็คือการออกเสียงตามหลักเกณฑ์ของภาษาไทย หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ อ่านออกเสียงควบกล้ำ กรีดกราย คว่ำ ขวักไขว่ ไตร่ตรอง ขรุขระ ครอบครัว อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ให้มันมีการอ่านออกเสียงควบกล้ำนะคะ อันที่สอง อ่านออกเสียงอักษรนำ อักษรนำเช่น สมัครสมาน ขมีขมัน สยมภู นะคะ อันที่สาม อ่านแบบเรียงพยางค์ สมาคม บุษยา อันที่สี่นะคะ อ่านออกเสียงคำบาลีสันสกฤต เมน นะคะ เมรุมาตร อันที่ห้า อ่านออกเสียงคำสมาส พุทธศาสนา อุตสาหกรรม อันที่สองนะคะ อ่านตามความนิยม คือการอ่านที่ไม่ได้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ เน้นความไพเราะและความนิยม เช่น บางคนอาจจะอ่านว่าอุดมคติ หรืออุดมคติ หรือโบราณคดี บางคนก็อ่านโบราณคดี ดิเรก ผลไม้นะคะ อันนี้อ่านตามความนิยม ต่อมาอ่านตามตัวย่อนะคะ ควรอ่านคำเต็มของคำที่ถูกย่อไว้นะคะกหอจุดได้งบจากกคจุดปรับปรุงกองทัพสิบล้าน ถ้าเราจะอ่านจริงๆนะคะ เราจะต้องอ่านว่ากระทรวงกลาโหมได้งบประมาณจากกระทรวงการคลัง ปรับปรุงกองทัพสิบล้าน และข้อที่สี่นะคะ การอ่านตัวเลขและเครื่องหมาย มีหลักการที่แตกต่างกันเช่น ถ้าจะอ่านจำนวนสองหลักขึ้นไปที่ลงท้ายด้วยหนึ่ง เราจะต้องอ่านว่าให้ออกเสียงว่าเอ็ด เช่น สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยเอ็ด นะคะ ถ้าเราอ่านตัวเลขที่มีจุดทศนิยมนะคะ ตัวเลขหน้าจุดทศนิยมอ่านแบบจำนวนเต็ม แต่ถ้าตัวเลขหลังจุดทศนิยมให้อ่านแบบเรียงตัว ยกตัวอย่างนะ หนึ่งจุดสองสามสี่ นะคะ หรือ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่งสอง ส่วนการอ่านตัวเลขบอกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที หกนาฬิกาสามสิบนาที สี่สิบห้าวินาที นี่คือหลักการอ่านตัวเลขบอกเวลานะคะ ส่วนการอ่านบ้านเลขที่ ถ้าบ้านเลขที่ที่มีตัวเลขสองหลัก ให้อ่านแบบจำนวนเต็ม ถ้ามีสามหลักขึ้นไปให้อ่านเรียงตัวหรือจำนวนเต็มก็ได้ แต่หลังเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายทับเนี่ยต้องอ่านเรียงตัว เช่น บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับสามเก้าสอง บ้านเลขที่ หกร้อยห้าสิบสามทับสองหนึ่ง หรือบ้านเลขที่ หกห้าสามทับสองหนึ่ง สามารถอ่านได้นะคะ ส่วนการอ่านเครื่องหมายปยานน้อยนะคะ เราต้องให้อ่านคำเต็มที่ย่อไว้ คำว่ากรุงเทพและมีปยานน้อย เราก็ต้องอ่านว่ากรุงเทพมหานคร โปรดเกล้าและปยานน้อยนะคะ ก็อ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม อันนี้คือตัวอย่างนะ ส่วนการอ่านเครื่องหมายปยานใหญ่นะคะ ข้อความที่เขียนเครื่องหมายปยานใหญ่ปยานใหญ่ไว้ในท้ายข้อความให้อ่านว่าละหรือและนะคะ ยกตัวอย่างเนาะ สิ่งของที่ซื้อขายกันในห้างสรรพสินค้ามีเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอางปยานใหญ่ใช่ไหมเราก็ต้องอ่านว่าสิ่งของที่เครื่องสำอางและสิ่งของที่เครื่องสำอางและอื่นๆอย่างนี้นะคะอ่าอันนี้ตัวอย่าง ส่วนการอ่านนามเฉพาะ นามเฉพาะเคยพูดไปแล้วก็คือวิสามัญนามนะคะ วิสามัญนามคือนามเฉพาะเรียกเฉพาะเจาะจง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ถนนตำบล ชื่อบุคคล ชื่อสกุลนะคะ อย่างเช่นจตุรพักษ์พิมานก็คืออำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บ้านแพรก บ้านแพรกนี่ก็คืออำเภอในจังหวัดลพบุรี อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ที่ยกมาว่าการอ่านนามเฉพาะเราต้องอ่านอย่างไร มารยาทในการอ่านหนึ่งเลย เราจะไม่อ่านจดหมายหนังสือหรือสมุดบันทึกส่วนตัวของผู้อื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเด็ดขาด อันที่สองถ้าเราเข้าไปในร้านหนังสือนะคะ หรือร้านขายหนังสือ เราควรจะต้องนั่งอ่านเงียบๆไม่ส่งเสียงดังนะคะ ไม่ถ่ายข้อความหรือคัดลอกข้อความ ไม่ฉีกกระดาษหุ้มปกหนังสือนะคะ โดยพลการบางที่เนี่ยหนังสือเขาจะห่อปกพลาสติกมา นักเรียนก็ไม่ควรที่จะไปฉีก อันต่อมาก็ไม่ควรแสดงพฤติกรรมต่างๆ ที่จะสร้างความรำคาญให้แก่ผู้อื่นค่ะ มารยาทในการอ่านนะคะ ข้อที่สามเราเนี่ยไม่ควรจะโงกศีรษะเข้าไปยังหนังสือขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านอยู่ ข้อที่สี่การอ่านออกเสียงต้องอ่านด้วยเสียงที่ดังเหมาะสม หากอ่านในใจไม่ควรให้มีเสียงหรือทำปากขมุบขมิบขณะอ่าน เพราะจะทำให้คนข้างๆเรานะคะรำคาญและอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง และข้อที่ห้าเมื่ออยู่ในวงสนทนาหรือที่ประชุม ก็ไม่ควรหยิบหนังสืออะไรก็ตามขึ้นมาอ่าน เพราะจะเป็นการเสียมารยาทและแสดงถึงความไม่ใส่ใจค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนเรื่องการอ่านร้อยแก้วและมารยาทในการอ่านเรียบร้อยแล้ว ครูมีงานนะคะให้นักเรียนทำ mind mapping นะคะ สรุปเรื่องที่เรียนวันนี้นะคะ ใส่สมุดภาษาไทยค่ะ และส่งนะคะใน Google Classroom ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ